ทำอะไรครับ
ทอดกุ้ง
ย่างกุ้งครับ
ย่างกุ้งใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยครับ
วันนี้มันเกิดป้าเนี่ย
Happy birthday ป้าโจก่อน
Happy birthday.
ร้องเพลงก่อนสิ
ร้องเพลงดิ Happy birthday สิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เดี๋ยวกุ้งใหม่
อ้าว
โอเค
กว่ากุ้งจะย่างเสร็จนับไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ จับกันนะ
ยัง
ตูดเรา
ยังยัง
หืมไหนตูดกุ้งมีตูดด้วยเหรอ
ใช่
เจ อ่ะอาปาก
ไม่
กินได้ไหม
ไม่ได้แล้วนี้จะ
ต้องสุกก่อนเหรอ
ต้อง ต้องแกะก่อน
ต้องสุกด้วย
ต้องสุดด้วยมันมีหัวใจด้วยอ่ะ หัวใจอยู่ตรงนี้อ่ะหัวใจหัวใจบอกก็หัว
เขาเรียกมัน
มัน
อืมมันกุ้ง
มันกุ้ง
เออแล้วมันก็แกะสิลูก
โอ้ร้อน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 
ร้อนป่ะ
เฮ้ยตัวที่ไม่ร้อนไงน้อง
อืมแกะ
อืม
เดี๋ยวน้องเดี๋ยว เอาเนี่ยตัวนี้
ว่าตรงนี้
Okay. Yeah. อร่อยไหม พูดด้วยอร่อย
อร่อย
อืมยกนิ้ว โอเค โอเค ไหนอ้าปากเลย